สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้องหลังเลิกงานนะครับ ว่าหันเพิ่งไปรับสินค้า <laughs> เป็นสินค้าเพราะว่าเพิ่งไปรับของมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะเป็นของขวัญให้ยายแก้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานดีและจะซื้อของขวัญให้ เอาของขวัญที่ซื้อให้นี่แม่นหยัง <laughs> นี่พี่น้อง นี่คือของขวัญที่ซื้อให้ยายแก้ว แม่นหยังเนี่ย ฮ่มแม่ค้าพี่น้อง ร่มแม่ค้าหรือร่มตลาดนัดพร้อมขาตั้งเนาะ ว่ามันสิซื้อทองซื้อแหวนซื้อสร้อยให้ บ่แม่นว่ามาซื้อหยังคันฮ่ม <laughs> อันนั้นมื้อนี้สิมารีวิวเนาะ อันนี้เป็นของขวัญยายแก้วมื้อวันแม่เนาะ เพิ่นเป็นแม่ของลูก ก็เลยซื้อของขวัญให้โดยซื้อคันฮ่มให้นะครับ เพราะว่ายายแก้วเฮ็ดงานกลางแดดเนาะ เพิ่นหลกหญ้าข้าวแน่ เพิ่นปลูกผัก พรวนดินรดน้ำหยังก็แล้วแต่นะครับ ฮ้อน เหงื่อย้อยเหงื่อยัง เดี๋ยวผิวเสีย ก็เลยซื้อคันฮ่มให้เนาะ เอาเป็นของขวัญนะครับพี่น้อง เอาเด้อ ขวัญใจชาวทุ่งจะมากางให้เบิ่งว่ามันกางจังไดนะครับ อันแรกเป็นคันฮ่มพี่น้องนะครับ มีหลายสีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เอาจังไดเลยนี่ อ่ะ อันนี้เป็นด้ามนะครับสำหรับต่อนะครับ เพื่อให้ฮ่มมันยาวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นด้ามสำหรับต่อนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เป็นตัวคันฮ่มสิเนาะ มีหลายสีเด้อมัน สีสันสวยงามนะครับ เอากางขึ้นแล้วมันจะเป็นทรงใด อ่ะ เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่คือตัวล็อกของเขานะครับ เมื่อเขาอยากกันหุบร่ม เมื่อเขาจะเก็บ กดนี่ กดไอ้คือสวิตช์ไฟสีแดงๆนี่นะครับ เขาก็จะลงมานะครับ เมื่อจะกาง เขาก็ยู้ขึ้นไปนะครับ มันจะมีสลักอยู่ ก็คือกางคันฮ่มกันฝนทั่วๆไปนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยนะครับ ด้ามเขาสั้นๆพี่น้องนะครับ ถ้าเอาไปตั้งใส่ดินนี่ อันนี้เมียบอยู่แน่นอนนะครับ เขาก็เลยให้ด้ามมาต่อนะครับพี่น้อง โดยไอ้กงโจงคือจังนกปืนนี่เป็นตัวล็อกนะครับ โดยการซุบตัวนี้เข้าไปพี่น้องนะครับ สวมเข้าไป จะสวมเข้าไปจนสุดบ่คือจังได๋ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเขาจะได้สูง เขาก็สวมเข้าไปประมาณจัก จักนิดหน่อยแล้วก็เฮาก็ทำการล็อกพี่น้องนี่ล็อกตัวนี้นะครับนี่ ล็อกตัวนี้ เรียบร้อยนะครับนี่บ่มีหลุดนะครับ ล็อกเรียบร้อยสำหรับตัวนี้เป็นขาตั้งมันพี่น้องอ่ะจะมาใส่ขาตั้งลองเบิ่งเนาะ เรียกว่าร่มตลาดนัดหรือร่มแม่ค้านะครับพี่น้อง นะครับนี่คือขาตั้งของเขานะครับ เอาหุบไปก่อนพี่น้องงูเงงูเง ขออนุญาตหุบจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาวิธีถอดขาก็คือดึงตัวนี้ขึ้น นะครับนะหุบได้เลย หุบซะก่อน มาว่ากันเรื่องขาตั้งเลยนะครับได้ขาตั้งมานำเลย นี่พี่น้องนี่ นะครับเรียบร้อยนะครับจะกางน้อยกางหลายก็แล้วแต่พี่น้องหรือท่านจะเอาจนสุดเหยียดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นี่นะครับลงมาเนี่ยแล้วก็ล็อกเลย นะครับเป็นตัวล็อกอยู่นี่นะครับ นี่ เก็บมับเลยนี่ อ่ะแล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปเพื่อบ่ให้มันหุบขึ้น นะครับเนี่ย แล้วก็ตั้งลงนะครับ เอาเงยลงจังหน่อย มันจะตั้งจังซี่เนาะแล้วบางเขาก็เอาร่มนี่สวมครับ เอา ขาตัวนี้สวมเข้าไป สวมเข้าไป นะครับแล้วก็ล็อก นะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาสวมร่มเข้าไปพี่น้อง สวมคันห่มเข้าไปนะครับเข้ากลางเขาก่อนก็ได้นะครับ กลางแล้วจังสวมเข้าไป นะแล้วก็ใส่ลงไปพี่น้องอยากให้มันสูงมันต่ำใส่ในการเลือกเอาเนาะ ก็ว่าได้ที่แล้วก็พอดีแล้วก็ เอาลงไปเนี่ย จะเป็นจังซี่พี่น้อง นะครับจะได้เป็นโฮมตลาดนัดจังซี่บ่เนี่ย นี่นะครับ นี่ครับจะมีขาตั้งไหมเนี่ย ขาตั้งจะเป็นจังซี่ ตั้งลงมาจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับนี่ ร่มตลาดนัดเป็นฮ่มตลาดนัดเลยบ่นะครับ สีสันสวยงามเนาะ อ่ะแกะมาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้พี่น้องมา นี่นะครับ ทางในจะเป็นผ้าร่มนะครับเคลือบ กันน้ำกันฝนนะครับ กันรังสี UV ได้ด้วยนะพี่น้องเนาะสำหรับ ความกว้างของฮ่มนะครับเส้น นี่นะครับนี่ รัศมีจากเสานี่ถึงขอบกะ 38 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นกลางเนาะ ถ้ารุ่นใหญ่กะ 48 นิ้วก็สิใหญ่กว่านี้ ราคาก็ขึ้นกว่านี้ อันนี้ราคา 460 บาทนะครับ สั่งจากร้านค้าออนไลน์เนาะนะครับ นี่เบิ่งสีสันของเขาพี่น้อง นะครับ ส่วนทางนอก ทางนอกก็มีหลายสีนะครับ สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวหัวเป็ดนะครับ ฟ้าเขียวนะครับ สีแดง เอาหลายสีพี่น้องนะครับ นะครับ หลายสีนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็งามอีกแบบนะครับ พวกตลาดนัดเข้าไปกางนี่ มันหลายคนหลายกางนะครับ มันก็หลายสี เหลียวไปกากซ่าเป็นตาไปเที่ยวไปเบิ่งเนี่ยนะครับ มีหลายสีเนาะ เอิ้นว่าฮ่มตลาดนัดหรือฮ่มแม่ค้านะครับ นะครับ นอกจากจะใช้บังแดดบังฝนแล้วนะครับพี่น้อง ยามนั่นนะครับ <coughs> ไปขายลูกชิ้นทอดบ่นะครับ มีโต๊ะน้อยๆตั้งนะครับ โต๊ะน้อยๆตั้ง ขายลูกชิ้นทอด ขายผลผลิตทางการเกษตรเฮาได้ จะขายผัก ขายหมี่ ขายปูขายปลาเนาะพี่น้องเนาะ มีโต๊ะน้อยๆตั้งทางในเลยก็มีคันฮ่มนะครับ นะครับ ขายได้เนาะนะครับ เป็นร่มกันแดดรุ่นกลางนะพี่น้อง เอิ้นว่าฮ่มแม่ค้าหรือฮ่มตลาดนัดก็เอิ้นเนาะ อ่ะ เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ซื้อเป็นของขวัญให้ยายแก้วนะครับ ยายเพิ่นไปใช้ <coughs> บังแดดยามเพิ่นลกหญ้าข้าวนะครับ ยามเพิ่นลกหญ้าข้าวนะครับพี่น้อง แดดฮ้อน อ่ะ เฮ็ดจั่งใดสิสะดวกสบายเนาะ เฮ็ดการเกษตรบางเทื่อก็ต้องประยุกต์เอานะครับพี่น้องนะ นะครับพี่น้อง เป็นไง งามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับความแข็งแรงคงทนกะนะครับ สมราคาเนาะพี่น้องเนาะ 400-500 ก็คงประมาณนี้นะครับ นะครับ มีขาตั้งให้เรียบร้อยสำเร็จนะครับ ขาตั้งสำเร็จ นี่พี่น้องนะครับ ก็ถ้าลมบ่แฮงก็คงจะนั่นเนาะ ผู้ลางคนย้านมันล้มก็อาจจะมีสลักยึดตอกลงดินนะครับ ยึดขาไว้ทั้งสามก็ได้ แต่ทางที่ดีบ่ต้องไปยึดเนาะ ถ้าลมมากก็ให้มันล้มไปเลยนะครับ ถ้าไปยึดขาไว้นะครับ มันจะพัดตัวนี้ลงไป พวกบรรดาตัวยึดต่างๆสิขาดเนาะ มันสิหักสิห้างนะครับ คือล้มแต่ก็ล้มไปเลย ก็จะบ่เป็นหยังนะครับ แต่ไปยึดขาแน่นๆไว้ ไปลูมตัวนี้ไป ลูบขึ้นหลัง <laughs> ได้ถิ่ม พี่น้องเคยกางฮ่มขี่รถบ่ รถ 10 ล้อกายลูบขึ้นหลังเลยนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งถิ่มละอันแล้วนะครับ อ่ะ มื้อนี้มารีวิวร่มตลาด ร่มแม่ค้า ร่มตลาดนัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนะครับ ซื้อเป็นของขวัญให้ยายแก้วเนื่องในวันแม่ <laughs> <laughs> นะครับ ให้เพิ่นไปกั้งหลกหญ้าข้าว กั้งปลูกผัก ลางเทื่อเพิ่นอยากกรอกดินใส่ถุงเพาะอันนั้นอันนี้ เพาะเบี้ยผักเบี้ยหญ้า เพิ่นก็มีคันฮ่มนั่งเนาะนะครับ เป็นร่มตลาดนัดพี่น้อง ราคาย่อมเยานะครับ 400 เศษๆ นะครับ 460 470 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ คลิปนี้มารีวิวคันฮ่มตลาดนัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนะครับ อ่ะ คลิปหน้าสิได้หยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก จั่งติดตามต่อๆ ไปเนาะนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเอาไปเซอร์ไพรส์ยายแก้วมื้อวันหยุดเนาะ อาจจะเป็นแลงวันศุกร์นะครับ ซื้อของขวัญให้ว่าซั่น <laughs> บ้านเขาให้เพชรให้ทองให้เครื่องประดับ เจ้าของให้คันฮ่ม แสดงว่าสิซุกใส่เวียกตัวนี้ เพราะว่า <laughs> อ่ะ ยายแก้วสิดีใจหรือสิจ่ม เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งกันนะครับ